ต่อไปมาดูปุ่มและช่องต่อพอร์ตต่างๆภายในเครื่องกันนะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล ด้านหน้าเป็นปุ่มล็อกนะครับ ส่วนด้านบนมีปุ่มอยู่สองปุ่มก็คือปุ่ม Back และปุ่ม Home Button ส่วนด้านข้างมีช่องเสียบไมค์ ช่องต่อ micro เอส ดี card สูงสุดได้ถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ปุ่มเปิดปิดภายในเครื่องนะครับ ช่องต่อ ยู เอส บี ช่องต่อหูฟัง และช่องต่อสำหรับการชาร์จภายในเครื่องครับ ด้านหลังมีช่องรูลำโพงนะครับ สังเกตว่าตัวด้านหลังเป็นสีเงิน มีแบบ glossy นะครับ เป็นมันมันวาวคล้ายๆกับตัว iPad เลยทีเดียว ต่อหลังจากได้ยนโฉมแล้วนะครับ ภายนอกต่อไปมาดูซอฟต์แวร์กัน ตัวนี้เป็น Android สองจุดหนึ่ง นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานหลักๆของตัว iRobot หรือว่า Android Tablet ก็จะมีอยู่ก็คือ หนึ่ง ก็คือการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ สอง ก็คือการใช้อีเมล รับส่งอีเมล โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ สาม ก็คือพวก Entertainment ดูหนังฟังเพลง ดู YouTube ต่างๆ ตัวต่อไปก็คือการพิมพ์ไฟล์ Word Excel PowerPoint การใช้งานพวก Document งาน Office นะครับ ส่วนสุดท้ายก็เห็นจะเป็นการเล่นเกม รวมทั้งมีกล้องสามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซลนะครับ เราเริ่มกันโดยการฟังก์ชันการใช้งานอินเทอร์เน็ตกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าเว็บไซต์ของเราดู ไปที่ GPSiamshop ตัวนี้มีคีย์บอร์ดทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ เป็นแบบสีแถว รองรับการใช้งานภาษาไทยได้อย่างเต็มรูปแบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยใช้ Wi-Fi ภายในบ้านและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภายนอกบ้านสามารถใช้ต่อ AirCard สามจี ได้ครับ ตัว iRobot มี G sensor หรือ accelerometer นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งครับ เพื่อในการอ่านหนังสือหรือว่าในการดูรูปต่างๆนะครับ ขยายหน้าจอ ดับเบิลคลิกที่ตัวหน้าจอนะครับ หรือว่าใช้สองนิ้วเพื่อในการซูมได้ไหนเราลองเข้าเว็บไทยดู ไหนลองเข้าเว็บกระปุกดูครับ ไปที่กระปุก ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆมีคำสั่งคำถามสงสัยกับเกี่ยวกับตัว iRobot สามารถส่งอีเมลหรือว่าจะโทรมาถามได้โดยตรงเลยครับ ยินดีตอบทุกคำถาม การดูเข้าเว็บภาษาไทยนะครับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนี้ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราที่เราใช้นะครับ การเปิดเว็บข่าวต่างๆ ความสว่างของหน้าจออยู่ในระดับค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ต่อไปเรามาดู อันนี้เป็นข่าวเอเชียนเกมนะครับ ประเทศไทยเราอยู่ที่เจ็ดละ สู้ๆครับทีมไทยครับ ต่อไปมาดูการใช้งานอีเมล ตัวนี้สามารถรองรับ Mailbox เรียกว่าเป็น Unified Mailbox หรือว่าเราสามารถสมัคร Mailbox ได้หลายๆเมลพร้อมกันนะครับ ไปที่อีเมลครับ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับ ในส่วนของ Multimedia ตัวนี้ รองรับไฟล์ระดับ เอช ดี ครับ สามารถดูหนังฟังเพลงได้ เรามาดูการใช้งานตัวนี้นะครับ เปิด อันนี้เป็นคลิป เอ็ม พี สาม ครับ คลิป มิวสิกวิดีโอ ดูความคมชัด ของหน้าจอ มุมมองด้านข้าง การดูหนังต่างๆ
Closing down the man in possession. Rooney here on Sagna. Evra now on ball.
ตัวนี้รองรับทั้ง ไฟล์เอ
Sliding across
วี ไอ
Shooting for Adebayor.
ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ไฟล์ เอ็ม โอ วี ไฟล์ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ต่างๆนะครับ ใน ฟอร์แมต มัลติมีเดีย การดูรูปต่างๆ ความคมชัดถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียว ตัว Android Tablet นี้ การใช้งานนี้จะอยู่ระหว่างพวกมือถือสมาร์ทโฟนและ โน้ตบุ๊กนะครับ อย่างนึงคือหน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่ใช้งานได้สะดวกและการพกพาจะทำได้ง่ายกว่า พวกโน้ตบุ๊กแล้วเราไม่จำเป็นต้อง ยุ่งกับสายการต่อเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีสาย เรียกว่า ready to go เลยทีเดียว ต่อไปมาดูงานเอกสารนะครับ การใช้งาน Office การเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Word Excel ไฟล์ PowerPoint ต่างๆ ขนาดของไฟล์ค่อนข้างใหญ่ ทำให้ ใช้เวลาในการโหลดค่อนข้างนานเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ เตรียมพร้อมสำหรับ งาน Presentation และงานธุรกิจต่างๆ มาดูไฟล์ พี ดี เอฟ กัน การทำไฟล์ พี ดี เอฟ ความน่าใช้งาน ของตัว Android Tablet ครับ และส่วนสุดท้ายที่จะแสดงให้ดูก็คือ ฟังก์ชันการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้เราสามารถโหลดเกมมาเพิ่มได้จาก Market ของ Android นะครับ ซึ่งแอปมีเป็นแอปฟรีมากกว่า ห้าหมื่น แอป สามารถดาวน์โหลดกันได้นะครับ มีพวก เอ็ม เอส เอ็น Messenger สามารถแชท ติดต่อโลกภายนอกได้ มาดูการเล่นเกมกันครับ ประสิทธิภาพการใช้งานของตัว Android Tablet เกมรถแข่งใช้ระบบ G-Sensor นะครับ ควบคุมโดยใช้ แรงโน้มถ่วงโลก นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัย สามารถส่งอีเมลมาได้ที่เว็บไซต์ของเรา หรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามครับ